สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะเราจะนำเรื่องราวหนึ่งสิ่งสำหรับคนที่ใช้ไลน์และผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยครับ นั่นก็คือมันจะมีอันหนึ่งครับผมฟีเจอร์หนึ่งที่อยู่ใน Line Application ครับมีปุ่มเปิดปิดให้เรียบร้อย แต่มันไม่สามารถจะปิดได้ มันคืออะไรมันมีประโยชน์อะไรลองเข้าไปดูกันครับ ตามปกติแล้วนะครับ Line Application สามารถที่จะให้เราเลือกที่จะใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ หรือจะเปิดหรือจะปิดก็ได้ครับ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมมันมีตัวหนึ่งที่มันมีปุ่มเปิดปิด แต่มันไม่สามารถที่จะปิดให้เราได้ครับ อันดับแรกฮะเรามาอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเรามาแตะที่รูปฟันเฟืองมุมขวาด้านบนครับผมเพื่อเป็นการเข้าไปสู่การตั้งค่าต่างๆครับ ทีนี้ครับเราเลือกเข้ามาดูที่คำว่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ครับเมื่อแตะไปที่ความเป็นส่วนตัวครับ เราจะเจอกับฟีเจอร์หนึ่งนั่นก็คือที่ชื่อว่า letter sealing ครับผมเจ้า letter sealing ตรงนี้ฮะคือระบบรักษาความปลอดภัยโดยการเข้ารหัสข้อความต่างๆ รูปภาพต่างๆ ครับผมที่จำเป็นจะต้องใช้ร่วมกันกับผู้ที่เปิดใช้ฟีเจอร์นี้อยู่ครับ หากว่าไม่ได้เปิดใช้หากเป็นไลน์รุ่นเก่าที่ไม่สามารถเปิดใช้ได้ข้อความนี้ก็จะไม่ถูกเข้ารหัสและอาจจะถูกคนอื่นมองเห็นได้ครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียว ทีนี้ครับหากว่าเราจะใช้กับเครื่องที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยเราเลือกที่จะปิดได้ไหมเราก็มาดูครับเขามีเครื่องหมายเปิดปิดให้เราตรงนี้เรียบร้อยเลยใช่ไหมแต่เมื่อไรก็ตามที่เราต้องการจะปิดฟีเจอร์นี้นะครับเขาจะบอกว่าไม่สามารถปิดการตั้งค่านี้ได้ เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้นในการใช้บริการสำหรับคุณครับก็ไม่รู้ว่าจะมีไว้ให้ทำไมเพราะมีไว้ให้แล้วก็เปิดไม่ได้ปิดไม่ได้เลือกใช้อะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหานะครับเวลาใช้งานกับเพื่อนบางคนหรือว่าผู้ใหญ่บางท่านที่เขาใช้ไลน์อยู่ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะคุยได้นะครับหลาย ๆ ครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใช้มือถือรุ่นเก่าเกินไป ใช้ไลน์เวอร์ชันเก่าเกินไป ก็อาจจะมีปัญหาในการสนทนากันได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นจะแก้ไขก็คือต้องซื้อมือถือใหม่ที่เป็นรุ่นใหม่ ๆ อัปเดตเวอร์ชันใหม่ ๆ ครับผมแล้วก็จะใช้ letter sealing แล้วก็ฟีเจอร์อื่น ๆ ของ Line ได้ครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel ฮะเราจะพบกับสาระดีๆ จากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ